มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่นางเอกสาวคนนี้ที่ตอนนี้เรียกว่าโกอินเตอร์แล้วล่ะค่ะ นั่นคือปูไปรยานั่นเอง ล่าสุดเธอมีโอกาสกลับมาที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้รำถวายพระธาตุพนมด้วยเนื่องในวันคล้ายวันเกิด แถมยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าได้เจอกับอดีตหวานใจอย่างโจอี้บอยในรอบ สิบ ปีเลยค่ะ แต่ว่ายืนยันชัดเจนว่าไม่มีเรื่องถ่านไฟเก่าแน่นอนค่ะ เรียกว่ากลับมาเมืองไทยครั้งนี้นักแสดงสาวปูไปรยา ก็รับทรัพย์งานเข้ารัวๆเลยนะคะ แถมยังตระเวนไหว้พระเดินสายมูเตลูเสริมความปังค่ะโดยการสวมชุดไทยรำถวายเป็นครั้งแรกที่พระธาตุพนมนะคะ ก่อนจะบินกลับไปรับงานโกอินเตอร์ต่อที่ แอล เอ นั่นเองค่ะ ล่าสุดปูไปรยาก็บอกว่าดีใจที่ได้รำถวายพระธาตุพนมนะคะ เป็นโอกาสดีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง ตามที่ตั้งใจไว้ไม่ได้รำแก้บนแต่อย่างใดค่ะพร้อมบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเจอวิกฤตมาเยอะมาก เลยขอเดินหน้ามูเตลูเต็มที่เลยนะคะ เพราะหวังไว้ว่าจะช่วยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ อีกทั้งตอนนี้ก็โตขึ้น มองข้ามกระแสวิจารณ์ แล้วก็ขอใช้ชีวิตอยู่แบบสบายใจไม่ยุ่งกับใครค่ะ
ไม่ได้บนค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแก้บนแล้ว อันนี้คือรำเพราะอยากรำถวาย วันนั้นคือตามความเชื่อส่วนตัวนะเดี๋ยวคนหาว่าเราฟุ้ง แต่ว่ารู้สึกจริง ตอนแรกฟ้าแบบมืดครึ้มมาก พอรำเสร็จมีลมพัดแรงมาก แล้วก็แบบเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดแต่ขับมาเขาบอกว่าต้องอธิษฐานตอนรำใช่ แต่เราก็ห้าหกเจ็ดแปดแล้วตอนท้ายคิดในใจว่าเฮ้ยรีบรีบอธิษฐานเร็วไม่ได้อธิษฐานก็กลัวพลาดไงแล้วนึกสิแบบมันก็มีคนถ่ายอยู่แล้วก็แบบโหถ้าเรารำพลาดอีกโดนด่าแน่นอนทำงานมาหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราทุกข์ไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะไม่รู้จะเชื่อใจหรือพูดกับใครได้ ก็นั่งห้องพักนี่แหละ จริง ๆ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไป แต่คนจะเริ่มขอเรื่องคู่บ้างแล้วทำแต่งานเมื่อกี้คิดในรถเบรกก็ขอคู่แต่จริงๆขอเรื่องงานขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้ไม่มีเรื่องราวไม่ดี
นอกจากนี้นะคะ สาวปูยังบอกอีกว่ามีโอกาสได้เจอกับอดีตหวานใจโจอี้บอยอีกครั้งในรอบ สิบ ปีค่ะ หลังเซอร์ไพรส์เต้นเพลงรักเจ็บจี๊ดที่อดีตแฟนหนุ่มเคยแต่งให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ แต่ก็รีบออกตัวเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ยังไงก็จุดไม่ติดแน่นอน โดยเธอยังเอ่ยปากขอบคุณอีกฝ่ายด้วยนะคะ ที่ยังคงเป็นพี่ชายที่แสนดี คอยให้คำแนะนำจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ